วันนี้ทั้งคู่ต้องมา battle กันนะครับ ก็จะถามว่าเมื่อกี้ถามกันไปแล้วว่าทุกคนมีดีอะไรกันบ้าง
ครับ
คราวนี้เราจะคิดว่า มองดูจุดแข็งกันบ้าง
ครับผมสำหรับผมมองมาริวนะครับก็
ครับ
มาริวเป็นคนที่หล่อครับ แล้วก็ มีเสียงที่พุ่งแล้วก็เป็นเสียงที่ชัดเจนที่สำคัญคือเขาสื่อสารอารมณ์ได้ดีครับ แต่ว่าวันนี้มาริวดูหน้าตึงๆไปครับ ผมอาจจะหน้า relax กว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่าไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แต่เขาบอกว่ามาริวขี้กลัวแล้วก็ตื่นเต้น ดูปอดปอดยังไงไม่รู้เขาว่าอย่างนั้น ใช่ไหมฮะใช่ป่ะพูดป่ะ
ประมาณนั้นครับผม
ประมาณนั้นเอาประมาณนั้น แล้วคุณจะว่ายังไงเนี่ย
ครับก็ของผมก็ข้อด้อยเขาของผมก็คือเขาสามารถเอาสำเนียงบ้านเขานะครับมาใส่กับทุกเพลงได้เลยอันนี้คือผมอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่
อ๋อ
ระวังนะถ้าใส่ภาษาอิรักแล้วตามไม่ทันนะครับ
ถึงนั่นเลยเหรอครับ
ครับ
ยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้ว่าจะใส่หรือเปล่านะอ่าเดี๋ยว
อันนี้ไม่บอก
เดี๋ยวแต่ยังไม่บอกนะครับเอาละครับรู้เขารู้เรานะครับรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับวันนี้ใครจะชนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับโฟกัส วี สอง และมาริว วี เจ็ด กับเพลงอย่างน้อยโชคดีครับ
ครับ
ครูคิดว่าจุดเด่นของโฟกัสเนี่ยนะคือพลังเสียงของโฟกัสที่เป็นต่อเจอกันแน่มาริว
ผมคิดว่ามาริวเนี่ยเท่กว่าโฟกัสแน่นอนครับ แล้วถ้าคิดว่าโฟกัสจะเท่กว่าเนี่ยอย่าหวังนะฮะมาริวชนะขาดครับผม
วันนี้สองหนุ่มหล่อจะมาประชันมัดใจสาวด้วยบทเพลงจากพวกเขาเชียร์โฟกัสโหวต วี สอง เชียร์มาริวโหวต วี เจ็ด
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ว่าทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมาย แม้จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆขอเสียงให้ริวจีหน่อยแล้ว ส่งมาอ้าว สองมืออยู่ไหน พร้อมกันไหมพร้อมกัน One two three อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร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  น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ว่าทุกนาทีที่ผมมีพวกคุณว่า รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
โฟกัส วี สอง มาริว วี เจ็ด ครับ หมายออกมายืนร้องกันแบบนี้ผมว่าสาวๆคงเชียร์ไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเชียร์หนุ่มคนไหนดีแต่ commentator เชียร์ถูกครับพี่แมวเชิญครับ
คราวนี้โฟกัสทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ ควบคุมการร้องเอ่อระดับความเพี้ยนอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดี หมายถึงว่าควบคุมได้ดีนะฮะ แล้วก็เรื่องของการบิ้วสร้างอารมณ์ร่วมของให้ให้กับผู้ฟังเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวทั้งคู่ ผมว่าในบรรดาโชว์ของผู้ชายที่ผ่านมาผมชอบโชว์นี้มากที่สุดนะฮะ
ขอบคุณครับ
ส่วนมาริวนะครับมาริววันนี้โชว์นี้ก็ทำได้ดีแต่ว่าในท่อนฮุกเนี่ยพลังที่เราส่งออกมาก็อาจจะด้อยกว่าโฟกัสนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นโชว์นี้ผมค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักไปทางโฟกัสครับ
ขอบคุณครับ
ครับโฟกัสได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ พี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับ เอาสำหรับโฟกัสก่อนนะครับโฟกัส โชว์เนี่ยถือว่าทำได้ดีและต่างจากโชว์ที่แล้วมากพอสมควรนะครับ สายตาที่เราเล่นกับคนแล้วก็ในการที่เรามีความ relax มากขึ้นนั่นที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับฝากเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้พี่ฟังตอนที่เราพูดกับเสียงเสียงพูดกับกับพี่ต้อยกับตอนที่มาร้องมันยังมี character ที่ที่ที่ต่างกันที่ไม่ใช่ตัวเราตอนพูดพี่อยากให้ผสมผสานเข้าไปอีกนิดหนึ่งมันจะทำให้เรามีเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ
ของมาริวมาริวเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ยกเว้นเพลงนี้ <laughs> คือ <laughs> คือว่า เดี๋ยวก่อนฟังก่อน คืออย่างนี้คือว่าปกติจะมีเสน่ห์มากขึ้นไม่เป็นตัวของตัวเองแต่เมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากพอนะครับมันทำให้เวลาที่เราเล่นเนี่ยพี่จะสังเกตว่าเราไม่ค่อยพี่จะไม่ค่อยเห็นหน้ามาริวนะซึ่งหน้าเราหล่อมากเราควรจะให้คนเห็นหน้าเยอะๆนะครับเอ่อการการขึ้นมันเพี้ยนไปนิดนึงนะครับแล้วก็เอ่อ ตอนตอนที่เต้นเต้นอะไรพี่ไม่รู้อะไรกัดเหมือนเหมือนโดนอะไรกัดเต้นเต้นอยู่นะครับแล้วก็บิวตอนหนึ่งสองสามเข้าปลีเนี่ยมันไม่ค่อย work คือหลายอันมันค่อนข้างพลาดมากทีเดียวยังไงพี่โชว์นี้พี่ให้โฟกัสนะกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับรอบนี้โฟกัสได้เป็นสองคะแนนนะครับคุณเป็ดครับ
โดยโดยรวมๆแล้วเนี่ยผมผมมองว่าโจทย์ battle มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างท้าทายกับน้องๆทุกคนนะครับแล้วผมเชื่อว่าสมมุติจะเปลี่ยนจากโจทย์ battle เนี่ยมาเป็นโชว์เดี่ยวๆผมเชื่อว่าน้องทุกคนเลยทำได้ดีกว่านี้ คือ battle มันมีของมันมีมันมีคู่แข่งที่เราสมมุติว่าเป็นคู่แข่ง แล้วมันอยู่บนเวทีมันมันมาแชร์ scene กับเราเงี้ยไอ้นี่มันมันกดดันหัวจิตหัวใจอยู่เหมือนกัน เลยเห็นบาดแผลแทบทุกโชว์เลยโฟกัสดีกว่าในโชว์นี้แต่ก็ยังเห็นบาดแผลนะครับในหลายๆจุดเลยแล้วมันมีบางซีมันมีบางช่วงบางจุดอะไม่รู้ใครลืมเนื้อ มันมีที่ร้องแล้วมันไม่ได้รับกัน มันมันมองเห็นนะครับมาริวมาริวโชว์นี้ครูว่าเราตั้งอารมณ์เราเบาไปนิดหนึ่ง คือคือเหมือนกลัวจะไม่หล่อ นะเสียงเวลามันร้องมาแล้วมันมันมันเลยฟังเปรียบเทียบกันรู้ว่ามาริววันนี้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่มันบางมันเบาไป โชว์นี้ก็เลยเป็นของโฟกัสครับ
ขอบคุณครับ
ครับในรอบนี้โฟกัสได้ไปสามคะแนนเต็มนะครับ ครับเชียร์โฟกัสโหวต วี สอง เชียร์มาริวโหวต โชว์ต่อไปจะเป็นการ battle ของคู่พี่ใหญ่แห่งบ้านเลยนะครับ วี สาม Joker และ วี สิบสอง Max ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
จริงๆไม่ไม่ได้อยากไม่อยากถามถึง การ battle ในวันนี้
ครับ
อยากจะถามว่าตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ครับ
เท่าที่มองดูเนี่ยเขามีจุดดีจุดเด่นอะไรบ้าง
จุดดีก็คือรูปร่างอย่างแรกเลยครับ โหสูงขนาดนี้หุ่นหุ่นอะไรเอ่ยและเป็นสิ่งที่แม็กไม่เคยทำเลยครับ ก็คนน่าจะตื่นตาตื่นใจ แต่ว่ารู้จักแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไหมครับ
อ๋อนี่ปีนต้นถั่วมาเหรอครับ
พี่ต้นถั่ว
ครับรู้จักไหมครับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
รู้จักครับ
เชื่อไหมครับว่าเขาทำได้
เธอคิดว่าเธอจะแซ่บกว่าฉันเหรอ
ไม่ไม่รู้ครับ
เอออันนี้ <laughs> ผมยืนผิดที่หรือเปล่า <laughs> อยู่ตรงกลางนี้ อาจจะลมเพลลมพัดไปด้วยนะคะ <laughs> ครับคู่นี้เป็นคู่ที่บอกว่าแอบซุ่มซ้อมกันเต็มที่และผมบอกตรงๆเลยว่า วันนี้ผมตั้งใจรอดูคู่นี้จริงๆ <laughs> ตั้งใจมากที่สุดจะดูคู่นี้ดูที่ว่าใครจะประเทืองกว่ากัน <laughs> มา วี สาม โจ๊กเกอร์และ วี สิบสอง แม็กครับประเทืองครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โจ๊กเกอร์เพลงนี้อาจจะได้เปรียบด้วยความที่เขาอาจจะเปิดตัวมาก่อนแล้ว แต่แม็กซ์เนี่ยถ้าเขาเปิดตัวตอนนี้เนี่ยอาจจะสาวและก็สวยกว่าโจ๊กเกอร์ก็ได้นะครับ
สำหรับเพลงประเทืองนะครับ ต้องมาเจอกับแม็กนะฮะ ก็ไม่รู้สินะ หายห่วง พูดได้คำเดียวว่า แซ่บหรือ
วันนี้เขาทั้งคู่จะมาพลิกบทบาท ประชันความแซ่บบนเวทีแห่งนี้ เชียร์โจ๊กเกอร์โหวต วี สาม เชียร์แม็กซ์โหวต วี สิบสอง
เธอเป็นใครที่ใจหนักหนา เป็นบุญตาที่มาพบเจอ เจอทีไรก็ไปนอนเพ้อตื่นมายังเพ้อจิตใจไหวหวั่นทำไงดีจะมีทางลุ้น ยอมลงทุนนั่งรอทุกวัน เธอเดินมาสบตากับฉันท่าทีเธอนั้นประมาณเชียร์เชิด อยากจะ I love you ทั้งที่ในในใจยังหวั่นไหว อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันปวดปาน เธอยิ่งอายแต่ทำตาหวานเป็นสะพานให้เดินข้ามไป ทางมันโดยแต่กลีบดอกไม้อดใจไม่ไหวเราไปเสียเหลี่ยมตายเป็นตายต้องลองให้รู้ลองลองดูเผื่อมีรู้ทางเจอจังจังจ้องมองตาค้างจ้องมองข้างหลังกับลืมหายใจ ก็อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันปวดปั่น แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง วายวายวายนี่มันประเทืองนี่ว่า วายวายวายนี่มันประเทืองนี่ว่า เธอเป็นใครทุกใจหนักหนาเป็นบุญตาได้มาพบเจอเจอทีไรกลับไปนอน ตื่นมายัง จิตใจไหวหวาดนึกไม่ถึงไอ้โจกเพื่อนฉันดาวที่ฉันมาไม่มีวีแวววันเวลาเปลี่ยนมันไปแล้วโทษไอ้โจกเป็นแตวตั้งแต่เข้ามา อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันปวดปั่น แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไงวายวายวายนี่มันประเทืองนี่หว่า วายวายวายนี่เป็นประเทืองนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับ วายวาย วันนี้เป็นประเทือง โจก็เป็นประเทือง เรานั้นเป็นประเทืองนี่หว่า
โอ้สุดๆไปเลยนะครับ สุดไปเลยครับ เอาละครับ ตั้งแต่เราเริ่มเปิดซีซั่นมาเนี่ยออกไปแล้วสามคน เป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับออกไปสามคน วันนี้เราได้กลับมาสองคนนะครับ <laughs> มี โจ๊กกี้ วี สาม และแม็กซี่ วี สิบสอง นะครับ มาทาง commentator ครับพี่ พี่พี่แปดว่าไง ไม่ได้ดูกันเลยหัวเราะกันอยู่นั่นแหละ
พูดไม่ถูก ครูครูคิดว่าคงมีใครบางคนทางบ้านนะนะภาวนาว่ามันคงเป็นแค่การแสดง นะแม็กนะ แซ่บมากอ่ะมัน บอกไม่ถูกอ่ะ ครูชื่นชมในในมาตรฐานการแสดงออกของโจ๊กเกอร์ เขา เขาทำได้ทำได้ตามที่คาดหมายนะครับ แล้วครูก็ชื่นชมในความพยายามทุ่มทุนสร้างของแม็กซี่ โดยที่ ไม่กลัวเลยว่าจะมีใครเข้าใจผิดหรือเปล่า นะครับ เป็นโชว์ที่ตัดสินยากมากแล้วก็ บาดแผลต่างๆเนี่ยยอมรับจริงว่าไม่ได้ยินเพราะกรี๊ดกันทั้งฮอลล์ตลอดเพลงเนี่ย ไม่รู้ว่ามีมีแผลไม่มีแผลแต่ว่า ถ้าต้องตัดสินจริงๆครูชื่นชมคนคนที่ทุ่มสุดทุ่มทุนสร้างนะแม็กซี่
แม็กซี่ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ เชิญครับพี่แมว
นี่หล่อนสองคนก็ไม่ทำอะไรอยู่มานั้นยะ แม็กซ์ พี่ว่าแม็กซ์มาถูกทางแล้ว ถ้าแม็กซ์เป็นกระเทยแม็กซ์จะเป็นกระเทยที่ตัวใหญ่มาก นะครับพี่เห็นอะไรดีๆจากในตัวแม็กซ์เยอะนะครับวันนี้คืออะไรดีๆที่ว่าเนี่ย มันเป็น inner จริงๆ นั่นนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของนักแสดงนะฮะต้องเอามันออกมาจากข้างในถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาแล้วก็ คุณทำได้เกินคาดหมายมาก ทำจน <laughs> จนผมคล้อยตามไปว่ามันเป็นเช่นนั้น แล้วก็จริงๆเราก็ต้องชื่นชมทั้งคู่นะฮะว่าโชว์ชุดนี้สะใจมากทำได้สุดยอดมากเป็นโชว์ที่ดีมากแต่ว่าพี่ขอมอบความดีความชอบนี้ให้แม็กซ์นะครับ
แม็กซ์รับไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับเป็นสองคะแนนแล้วครับสำหรับโชว์นี้พี่ไก่ครับ
ครับ อ่าแม็กซี่ เอ่ออันนี้ก็ พี่สนุกมากเลยอ่ะมันค่อยสมกับเป็นแหม เอ เอฟ หน่อยนะโจทย์ เอ เอฟ อย่างนี้มันต้องมันๆอย่างนี้นะ เอ่อ แม็กซี่อย่าเผลอเป็นนะครับพี่เป็นห่วงก็อย่าไปติดใจเขาละเห็นท่าแล้วอืม อ่ ทำได้ดีอาจจะมีบางบางอย่างที่ตอนที่ร้องเนี่ยตอนที่เราเดินเข้าไปหาเขาเรื่องของแบบว่าเนื้อเพลงตาค้างเลยแล้วพวกนี้มันมี action ได้มากกว่านี้นิดนึงแต่โดยภาพรวมๆเรามีมุกเรามีท่าเด็ดเรามีแบบทุกอย่างที่คนคาดไม่ถึงอยู่เยอะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากส่วนโจ๊กเกอร์ก็เป็นร้องได้ดีนะขึ้นต้นมาเสียงตีเสียงแบนๆเข้ามา acting ทุกอย่างทั้งสองคนพี่อยากให้เท่ากันเลยอะแต่ว่าถ้าจะให้เลือกนะครับก็จะดู คนที่ มีการพัฒนาขึ้นด้วยแล้วก็วันนี้ถือว่าไม่ได้มีบาดแผลอะไรมากเลยพี่ให้แม็กครับ
แม็กซ์ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับวันนี้รอบนี้ได้ไปสามคะแนนแต่ว่าอย่าง commentator บอกนะครับว่าไม่มีใครแพ้ใครเลยนะครับในรอบนี้นะครับก็ ขอขอบคุณ commentator ครับแล้วก็ถ้าคุณเชียร์
ครับ
โจ๊กเกอร์ผมจะเรียกโจ๊กกี้ซะแล้วโจ๊กเกอร์โหวต วี สาม นะครับถ้าแม็กซ์โหวต วี สิบสอง ครับโชคดีครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวผ่านไปแล้วแปด